สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTuber Channel ไทยแลนด์ครับ สวัสดีชาวกู้ภัยปลวกแดงแล้วก็ชาว ข่าวสามระยองด้วยครับแล้วก็ครอบครัวสามระยองด้วยครับสวัสดีพี่กู้ภัยด้วยครับสวัสดีครับ เมื่อวานผมอยู่ทาง ข้างวัด จอมพลครับวันนี้อยู่ ข้าง บริษัท LG นะครับ เช้านี้มาดูว่า รถเยอะไหมเมื่อกี้มาก็ พอสมควร
เขียนคำว่าไทยถ้าเขียนสระไอไม่มาไรรอเรือรอเรือ
มาดูร้านค้าตามร้านค้า มาดูหน้าเซเว่นกันดีกว่า กลับมาดูร้านค้าครับ วานผมอยู่หน้าข้างวัดครับ รถเยอะมากครับข้างวัดจอมพลครับ ฝากกู้ภัยปลวกแดงนะครับกู้ภัยวัดจอมพลกู้ภัย หน้า LG ใช้เส้นทาง มุ่งหน้าไปทาง CK หรือ ทางวัดจอมพล โปรดใช้ระมัดระวังด้วยครับ เราอยู่หน้าเซเว่น รถจอดเพียบเลยครับ เส้นทาง LG ก็ มุ่งหน้าไปทางจอมพลแล้วก็ทาง CK เช้ายังไม่รถยังไม่เยอะครับ แต่รถจอดมอเตอร์ไซค์เยอะครับ ไฟครับ ไฟโล่งลงรางแล้วครับ สินค้าก็เยอะรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดกันเต็มเอียดเลย โปรดใช้ ถนนระมัดระวังด้วยครับทาง LG มุ่งหน้าไปทาง วัดจอมพลลงน้ำตรงน้ำตาลครับแล้วก็ ทางขึ้นไปทาง CK ครับ ทางน้องปุ้ยครับ แม่ครับ ก็มาแจ้งเตือนภัยครับฝากกู้ภัยปลวกแดงด้วยครับปลวกแดงของระยองด้วยแล้วก็ กู้ภัยวัดจอมพลด้วยนะครับ มาดูแลทางนี้หน่อยครับ ก็เช้าๆประมาณ 7-8 โมงครับ รถจะเยอะครับ เหมือนทาง วัด จอมพลนะครับทางวัดจอมพล อุบัติเหตุ เกิดขึ้นบ่อยครับ เศรษฐกิจก็เป็นอย่างนี้ครับ รถจอดหลายทางครับ เพียบเลย ก็ฝากกู้ภัยปลวกแดงด้วยนะครับกู้ภัยจอมพลแล้วก็ครอบครัวสามระยองแล้วก็ ที่กู้ภัยด้วยครับ เช้าๆก็มาดูทางหน้า LG แล้วก็ข้างวัดจอมพลครับทางแยกครับ ก็ประมาณสักตี 5 ถึง 8 โมงครับรถมันจะเยอะครับ ก็ดูประมาณนี้ครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องยูทูบเบอร์ Channel ด้วยครับ ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ